สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ทีนี้ในวิธีปฏิบัติเมื่อเริ่มประชุมสภาเนี่ยเขามีวิธีการปฏิบัติอย่างไรก่อนที่จะเริ่มประชุมสภา ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือสอบต.เนี่ยสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ ในระเบียบเกี่ยวกับการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในข้อ ยี่สิบห้า เนี่ยเมื่อถึงกำหนดเวลานัดประชุมแล้ว ให้เลขานุการสภาท้องถิ่นเนี่ย ตรวจสอบรายชื่อสมาชิกสภาผู้มาประชุมที่ได้ลงชื่อไว้ว่าครบองค์ประชุมหรือไม่นะครับ ก็คือจะต้องมาเกินกึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อมีผู้มาประชุมครบองค์ประชุมแล้วเนี่ยก็ให้เลขานุการสภาท้องถิ่นให้สัญญาณเรียกสมาชิกสภาเข้าห้องประชุมนะครับ เมื่อได้มีสัญญาณให้เข้าประชุมแล้วก็ให้สมาชิกสภารีบเข้านั่งตามที่ซึ่งได้จัดไว้เป็นสัดส่วนแยกต่างหากจากที่จัดไว้ให้กับประชาชนเข้ารับฟังการประชุมนะครับ ก็หมายความว่า ในการประชุมเนี่ยประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมประชุมสภาด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะจัดที่นั่งไว้ต่างหากนะครับ ซึ่งที่นั่งสำหรับท่านสมาชิกเขาก็จะจัดไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ประชาชนเข้ารับฟังได้แต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ประธานสภาเนี่ยตรวจดูว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นได้เข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุมหรือไม่นะครับ และถ้าสมาชิกสภาอบต.ผู้ใดไม่ได้ลงชื่อไว้แต่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับ อาจจะหลงลืมในการลงลายมือชื่อนะครับ ให้ถือว่ามาประชุมในครั้งนั้นนะครับ ก็คือว่ายังไม่ได้ลงชื่อแต่เข้ามานั่งร่วมประชุมก็ถือว่ามาประชุมนะครับ อาจจะไปเซ็นชื่อภายหลังก็ได้นะครับ ส่วนสมาชิกสภาอบต.ผู้ใดที่ลงชื่อแล้ว ลงชื่อแล้วแต่ไม่เข้าร่วมประชุมนะครับ หายไปจากที่ประชุมนะครับ ตรงนี้ไม่ให้นับเป็นองค์ประชุมสำหรับสมาชิกผู้นั้นนะครับ และให้ถือว่าขาดการประชุมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลงชื่อแล้วไม่อยู่ถือว่าขาดประชุมนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยเมื่อถึงกำหนดเวลานัดประชุมแล้วเนี่ยสมาชิกสภามาไม่ครบองค์ประชุม แล้วพ้นกำหนดเวลานัดประชุมแล้วเกิน พ้นกำหนดแล้วหนึ่งชั่วโมง ก็ให้ประธานสภาสั่งเลื่อนการประชุม และให้ถือว่าสมาชิกสภาที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมขาดประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมาไม่ครบองค์ประชุมนะครับ ก็ให้รอต่อไปนะครับ ถ้าถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วยังมาไม่ครบ นะครับ ก็เลื่อนการประชุมนะครับ โดยประธานสภาสั่งเลื่อนการประชุม โดยถึงแม้จะไม่ได้จัดการประชุมนะครับ ประชุมไม่ได้ แต่สมาชิกที่ไม่ได้มาลงชื่อในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้ามานั่ง รอในระหว่างนั้น ถือว่าขาดประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ นี่คือวิธีปฏิบัติในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ